วันนี้กูจะมาสุ่มของดีเว้ย
อย่าไปสุ่มไอ้เหี้ยมันเกลือเกิน
อย่าไปดูคลิปอย่าไปสนใจเว้ย
มึงเคยเห็นโรงขายเกลือไหมนั่นแหละเว้ยมันจะมาส่งบ้านมึงเว้ย
เฮีย
โรงเกลืออะไรเหี้ยโรงเกลือ
วันนี้กูจะมาสุ่ม skin เนซึโกะเว้ยมั่นใจเว้ยว่า 2,000 ปองกูต้องได้ก่อนหน้านั้นมันเริ่มมามันให้เลือกซ้ายขวาตรงกลางเอาอะไรดีวะ
เห็นทางขวาไหมนั่นเลยตรงนั้นนะไม่เชื่อกู
ตรงขวาใช่ไหมจัดไปเว้ย
กูว่าได้แน่ตรงขวา
โอ้โหสุดยอดว่างเปล่าไอ้บอลกูฆ่ามึงแน่ถ้ากูเจอมึงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่ได้หรอวะกูไม่เชื่อ
ไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
ห้องซ้าย
ต้องซ้ายเกลือว่างเปล่าอีกแล้วไอ้เหี้ยบอล
ตรงกลางยาวๆเลย
กดตรงกลางเรื่อยๆเลยเหรอวะ
ของมันอยู่ตรงกลางมันเลยเหี้ย
จัดไปงั้นก็กดตรงกลางรัวๆเลยสินะรอบที่สี่โอ้โหเกลือรอบที่สี่ <laughs> รอบที่ห้าโอ้โห <laughs> ยิบหายแล้วบอลยิบหายแล้วตรงกลางรอบที่หกโอ้โหไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
โอ้เปลี่ยนเถอะเหี้ยกูไปทางขวายาวๆเลยขวาอะไรดี
ต่อมาขวายาวๆโอ้ไม่ได้ไอ้เหี้ยยิบหายแล้วบอลกูต้องได้ก่อน 2,000 นะ
มึงต้องใช้สูตรจำจีมะเขือปอแปะเหี้ยลงปงไหนก็ตรงนั้นเลย
เฮ้ย เออว่ะ สูตรในตำนานจำจี้มะเขือปอแปะกระเทาะหน้าแว่นพายเรือเปิดกูร้องไม่เป็นในบอลชิบหายแล้ว
ขยะทางซ้ายแหละเชื่อกู
ซ้ายโอ้มันอยู่ตรงขวาไอ้เมื่อกี้
โคตรเหี้ยเลย
กูจะกดทางขวารัวๆแล้วมา
มึงกดทางซ้ายอยู่ทางขวามึงกดทางขวาอยู่ทางซ้าย
นั่นเลยเว้ยกูจะหมดแล้ว กูกำลังจะหมดแล้วโอ้ไม่ได้เฮียอะไรเลยใหม่นะเนสโก
กี่ครั้งวะนะ
เนสโก
มึงเล็กกี่ครั้งกี่ครั้งได้วะ
อีก5 ครั้งการันตีมากูเติมเพิ่มก็ได้มา 2,000 กูต่อให้มึงอีกแค่ 2,000 นะเนสโกะถ้ามึงยังไม่ได้กูจะเอาอสูรมึงไปจับตากแดดแล้วกลายเป็นจิ้มจุ่มไอ้เหี้ย
ตรงแล้วไหมกูไอ้เหี้ย
เอามันนี่กูไปแล้วเอา skin เนสโกะมาให้กูมาไอบอล5 ครั้งสุดท้ายนี้ มันเป็นการให้เกียรติมึงอย่างยิ่งเลยเว้ยในการที่จะบอกว่าจะเปิดกล่องไหน
จากเส้นที่กูเกิดมาทั้งหมดในชีวิตที่กูเคยสุ่มมากูขอเลือกทาง ซ้าย
โอ้
โอเคมีทางขวานะกูพูดผิด <laughs> อะไร
4 ครั้งสุดท้ายไอบอลอะไรดี
ทางขวา
ทางขวา เย้ ว้าวได้แล้วเว้ยเย้ ไอ้เหี้ยกูเสียไปเกือบ 3,000 ตองไอ้สัตว์ดีใจน้ำคุยเลยเนี่ย
กูบอกแล้วทางขวามันไม่อยู่ในการันตีตรึง
กูได้แล้ว ยินดีด้วยมึงได้ skin เนสโกะแล้วยินดีคุยเลยละไอ้เหี้ยเสียงแห่งความเจ็บปวดกับน้ำตาไอ้เหี้ยแล้วเนสโกะอยู่ไหนเนี่ย
ส่ง
จิบหายแล้วบอลเนสโกะหาย
มึงลงไปแล้วน่ะไอ้เหี้ยนี่จะโกหายกูเป็นคนลงไปนะ
ไอ้เหี้ยเนสโกะหาย
ลงไปเว้ย
อ๋ออยู่นี่ตกใจว่ะจิบหายไอ้บอล มึงเห็นคนที่สี่ไหม
โอ้ กูคืออนิเมะอุลตร้าแมน
มึงดูนะทีมเรามีเหี้ยมีอุลตร้าแมนมี Demon Slayer มีบลีดโอ้โหไอสัตว์อาถรรพ์50 วิไอ้เหี้ยอาถรรพ์ส้นตีนจัดนี่บอลดูเอฟเฟกต์กูไอ้เหี้ยมีวิญญาณโคตรเหี้ย แหวะ
ว้า
อุลตร้าแมนกูไปแล้ว
แม่งฉีดน้ำแข็งเลยกูไอ้สัตว์
มึงก็มีไม่ใช่หรอชีสมาดิมึงเป็นเซเว่นนี่หว่าไอ้เหี้ยไม่มีอีเลเว่น เฮ้ย เชี่ยขบวนนูเนียมากไอ้เหี้ย เฮ้ยกูต้านฐานะไม่ใช่เหรอวะ กูเป็นอมตะนะไอบอลตายได้แต่แค่กูยังไม่ตาย
นาคอเป็นเมลฟ้าแล้วกับขยายอ่ะ
เนสโกวิ่งทะลุกำแพงตึงๆเนสโกไงบอลดูเหี้ยดูแม่งเอฟเฟกต์ตอนตีถือว่าสวยนะแต่กูไม่ถูกใจที่มึงวิ่งทะลุกำแพงได้เนี่ยแหละน้องเนสโกกู
นั่นแหละเฮียแม่งบอกว่าฟ้านี่แบบนาคอแบบ
เออว่ะกูเห็นด้วยว่าฟ้าจะเกิดตอนไหนเวรแม่งเลย <laughs> ให้นาตยาช่วยทำดีเอาช่างแม่ง
นั่นแหละช่างแม่งนาคอไม่ได้
ช่างแม่ง กูขอฟาร์มก่อนยังไม่ได้ fight เลยเนี่ยชิบหายเฮ้ย มึงเห็น detail ไหมว้าวตาย
เข้าไปแล้ว
นี่เนสโกะทะลุกำแพงตึงๆบักแคนเฮียตอนกด ulti มันพูดด้วยวะเหมือนฉากในอนิเมะเลยเฮียแต่ตอนนั้นมันระเบิดเลือดไม่ใช่เหรอวะไม่ใช่วิ่งไอ้เฮีย กูติดกำแพงสุดยอด
นาคอเรียวฟ้าแข็ง
ไปแล้วไปแล้วเฮ้ยชิบหายแล้วบอลอมตะวู้เฮีย แหวะไอ้เฮียมันฆ่าเนสโกะ
นี่จะโกจัง
เดี๋ยวลาเลยบอลลำตึงเอาชีชอชีชีชีชอชีชี
แหละเหี้ยเขาเพลงกูตายเหี้ยมึงร้องไม่ถูกเพลงมันเลยจับกูจ่าย
เดี๋ยวลาแล้วดื้อดื้อดื้อตื้อตื้อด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 ื้อตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อตื้อโอ้ย
ว้าว สู้กูไม่ได้มันโดนประกบกูเลยวะเหี้ย
ตายซะอีกกะลีเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ดูเอฟเฟกต์ท่าวาร์ปกูเว้ยโอ้
โอ้มุดเข้ากองไอ้เหี้ยวิ่งเข้ากอง
yes ไม่เหี้ยวิ่งทะลุกองแล้วก็วาร์ปเข้ามิติ <laughs> ว่าเหี้ยกองหมุนด้วยทัดสกอร์เราอุบาทมากแต่ป้อมเราตึงมากไม่ป้อมเท่ากันอุบาทกว่าเดิมนาตยาไอ้บอล เอ้า
ไอ้แหวะ โอ้ยเขาเรียกลำตึง
แตกแต่ทำไมกูไม่ได้คิวเฮียไปเลยเซเว่นอีเลเว่นลำตรงตึงๆแล้วไอ้เฮียแม่งจะบวกกันละกูเตรียมตัวที่จะกระทืบอีสกอยนี่แหละ
โอ้ฟ้า มันกำลังมีตัวอย่างวิ่งมาเว้ย
นี่ไงเฮียชิบหายแล้วบอลโอ้ยไอ้เฮียโอ้โหแหวะ
ดูหน้าสองคนกำลังจะพร้อมเชือดแล้ว
เฮีย
ต่าง
พระเอกสองคน
อังเคย
เฮ้ยอีเทลเซเว่นไปเลยเซเว่น เซเว่นกูยังไม่ตายเซเว่น
กูยังไม่ตาย
เนสโกมาแล้วเนสโกมาแล้วไอ้บอลกูมาช้าไปใช่ไหมกูมาช้าไป
มาทำไม มาทำไมไม่ได้มาช้ามาทำไม
ย้อนกูโดนบูลลี่ขยำขยี้
ไปกันเลยตัวประกอบ
อีสกอยเอาเฮียเสือกรอดอีก ตบแม่งหน้ากระจุยเลยอีสกอยอยู่ไหนเซเว่นหลังไม่เคยแตะพื้นอย่างนั้นเลย
ไม่เคยโดนหลังไม่เคยมากอกผมขี้ตีนนี่
เกมนี้นาคอจะไม่ใช้ปลาน่ะเจ่อเวทมาแล้วสนุกกูละไอ้เหี้ยมาแล้ว hello นาคอสโอ้โหไม่โดนเจริญจริงๆอ่ะเฮ้ย บอลที่กูเห็นนี่เทลอีเทลย่าย่า
แดง
ย่ามึงจะไปไหนเนสโก นี่ความรู้สึกที่เจ็บปวดใช่ไหมบอล
มึงควรฆ่ามันจริงมันมาขายประกันได้ขยะมาก
ไปแค่ตัวประกอบแท้ๆไอ้เหี้ยเอ้ยอ้อมันเอาวับแดงกูไปนี่เองก็ว่ามาทำไมมันลงทุนชิบหายเลยบอลมันมาเอาวับแดงกูไอ้เหี้ย
แดงได้นะแต่ใช้ได้แค่แป๊บเดียวที่อะไรก็ตายหาเลย
ได้นะแต่ไม่ใช่ตอนนี้ นี่สะกิดไปไอ้เฮียเอ้ยรับรู้ซะบ้างว่าน้องเนซึโกะแม่งแรงขนาดไหน นั่นแหละ
เนี่ยกลายเป็นสกอยเหรอเหี้ยหยุดเลยมึงอยากเป็นสกอยเหรอ
เฮีย
เงินไอ้ยาปุ๊บกลายเป็นสกอยนะมึง
โอ้โห โอ้โห อะไรวะนะไอสัตว์นี่เปรี้ยวนะมึงอะเปรี้ยวนะนะคอร์ดไอสัตว์วิญญาณตามติด <laughs> ไปเซเว่นเดี๋ยวเวลาแล้ว I am a hero I'm going up คิโกคิคักโคเค้กแหวะ
ยี่นี่มึงจะไปไหน
มีลูกแก้วแต่กูกดไม่ติดไอ้โอ้ย
นะมึงตายเหรอ
ตัวแตกไอ้เหี้ย
มึงจะกดจัง มึงจะจำทำเมีย
เหี้ย NTR โคตรเหี้ยมันดูกูนอนแผลเลยเดี๋ยววะ
มึงต้องเรียกเป็นนักสืบมาช่วยนะเว้ย
มันมี spoil ออกมาแล้วอะ เซนิสึเป็นมูลาดไออิโนสเกะเป็นเซลฟิตสีไผ่
เฮ้ย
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 มึงเตรียมตัวดูนาตายาหายตัว ปิ้ว <laughs> ไปเอาก๊อตกันดีกว่า คนเดียวน่าจะไหวอยู่มั้งน้องเนสโกะนี่ปราบอสูรระดับตัวใหญ่เบิ่มๆมาแล้วนะ ของแค่นี้สบายๆนะ โอเคบอลช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย ไอ้เหี้ย
นี่ตะกูจะตุยแล้ว
โอเคบอลเนสโกะแพ้อสูรน่ะ
ตัวเป็นขั้นลงโตเว้ย
เดี๋ยวต้องเป็นเวอร์ชันนมโตไอ้เหี้ยกูถึงจะปราบได้ทุกคน เฮ้ย ไอ้บอลเซเว่นว้า
ไอ้สัตว์เนี่ย อย่าขยะไอ้สัตว์
ไปเลย God Slayer ไปอสูรที่อยู่ฝั่งกูเรียบร้อย
เหี้ยเป้าหมายจะเป็นแล้วมันคือมันกลับมาข้อเสียคือการที่ Dark Slayer ตีคลิปไม่เข้า
นั่นแหละ มันตีคนเข้าแต่มันตีคีไม่เข้า โอ้โห
ไอ้เหี้ย
โอ้โห อสูรกู แหวะมันมีตัวบางอย่างอยู่ในพุ่มตรงนั้นเต็มไปหมดเลยโอ้ยกูแสบคอชิบหายเลยเมื่อไหร่จะจบวะเนี่ย กูแสบคอชิบหายเลย เฮ้ยเฮียโอ้โห เอาโดนพิษ <laughs> เฮีย โอ้โห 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 สู้ชีวิต กูสู้ชีวิต <laughs> ไปแล้ว โอ้โหลำตึงๆ สวบปลาปลาปลากูปลาเฮ้อบ่ฟ้าของแกน่ะ ไม่มีวันได้หรอกนะ
ไหนวะ
ไอ้เหี้ยไปแล้ว ไปแล้วไอ้เหี้ยอมตะ แหวะย้อนกูแหวะ นี่ไงเอาตัวปัญหาก่อน โอ้โห ตัวปัญหากูสลายเลยไอ้เหี้ย
มันน่าแล้วกูจะต้องมาโชว์เลยเว้ย
โอ้โห เดี๋ยวเวลาเซเว่นไปเลยเซเว่นเก็บไปแล้วหนึ่ง เก็บไปอีกหนึ่งไอ้บอลไป โอ้โห เก็บไปแล้วอีกหนึ่งเซเว่นตึงๆ ไปแล้วคุย ว้ากระสุนปริศนา
กระสุนทิพย์แม่งตามกูเหี้ย
ช็อตกระสุนบินเข้าหน้า
เหี้ยกระสุนแม่งตามตูดมาตายเลยใช่ไหม
ไอ้เหี้ยตัวประกอบหัวส้มกูเป็นพระเอกแล้ว ไม่นะน้องเนซึโกะกูทำให้น้องผิดหวัง ช่างหัวแม่งดีละเอากูเอาเงินตบหน้าน้องเนซึโกะไอ้เหี้ยบอลไอ้สัตว์